วัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืนเปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 24 นาฬิกา เชิญปรึกษาฟรียินดีให้คำปรึกษาค่ะ วันนี้ก็มีรถครอบครัวมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ รุ่น Ford EVEREST Titanium Plus 2.0 B Turbo 4x4 เกียร์ออโต้ปี 2025 มาพร้อมการรับประกันคุณภาพรถใหม่จากโรงงานนาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน ขนาดและมิติตัวถัง ความยาว 4,914 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,923 มิลลิเมตร ความสูง 1,842 มิลลิเมตร ระยะทางรั้ว 2,900 มิลลิเมตร ความกว้างล้อหน้าหลัง 1,620/1,620 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดใต้ท้องรถ 227 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน 80 ลิตร เครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง DOHC 16 วาล์ว 2.0 ลิตร 1,996 ซีซี พ่วงระบบอัดอากาศไบเทอร์โบชาร์จ พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์กำลังสูงสุด 210 แรงม้า ที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,000 นาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะพร้อมคันเกียร์ไฟฟ้า Electronic Shifter ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4 Wheel Drive รองรับน้ำมันสูงสุด B20 ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 4 ระบบ Terrain Management System เลือกโหมดการขับขี่ 6 รูปแบบ Normal Eco Tour and Town Slippery Mud and Rut Sand ระบบกันสั่นสะเทือน ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงช็อคอัพ twin tube และเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบวัดลิงก์พร้อมคอยสปริงช็อคอัพ twin tube และเหล็กกันโคลง ระบบห้ามล้อ ด้านหน้าเป็นจานเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน Ventilated Disc ด้านหลังเป็นจานเบรกแบบ solid ธรรมดา ยางขนาด 255/55R10 อุปกรณ์ภายนอก ไฟหน้าแบบ Matrix LED พร้อมระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติ และระบบป้องกันไฟแยงตา ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟวิ่งกลางวันแบบ LED รูป C-clamp ไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED ไฟท้ายแบบ LED แบบ LED Signature มือเปิดประตูแบบโครเมียม ราวหลังคาสีเงินแบบโครเมียม บันไดข้างแบบตกแต่งสีเงิน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ล้ออัลลอย 20 นิ้ว พร้อมยางขนาด 255/55R10 ระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ puddle lamp หลังคา panoramic moonroof อุปกรณ์ภายใน คันเกียร์ไฟฟ้า Electronic Shifter หน้าจอแสดงผลบนหน้าปัดแบบสีขนาด 12.4 นิ้ว ระบบ Push Start ระบบ Keyless Entry ระบบเปิดปิดกระจกทุกบานแบบ One Touch ช่องต่อ USB ที่กระจกมองหลัง กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ ไฟตกแต่งภายในห้องโดยสาร Ambient Lighting ไฟอ่านแผนที่และไฟส่องสว่างภายในตัวรถ แผงบังแดดคู่หน้าแบบปรับระยะพร้อมกระจกและไฟส่องสว่างด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา ระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังพร้อมสวิตช์ควบคุม เบาะหนังและหนังสังเคราะห์สีดำ เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เบาะนั่งแถวที่ 2 ปรับเอนและเลื่อนหน้าหลังได้ เบาะนั่งแถวที่ 3 พับได้แบบไฟฟ้า ช่องเก็บแว่นตา ช่องต่อ USB 2 ตำแหน่งบริเวณคอนโซลหน้า ช่องต่อ USB 2 ตำแหน่งบริเวณที่นั่งแถวที่ 2 ช่องต่อไฟ 120V 3 ตำแหน่งบริเวณที่วางแขน เบาะแถวที่ 2 และที่เก็บสัมภาระ ช่องต่อไฟ 203V 400 วัตต์ 1 ตำแหน่ง เบาะแถวที่ 2 แท่นชาร์จไร้สาย Wireless Charger ระบบความบันเทิงและระบบเชื่อมต่อ หน้าจอกลางแบบสัมผัสมัลติทัช 12 นิ้ว รองรับ Wireless Apple CarPlay and Android Auto Sync 4A ภาษาไทยพร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง ลำโพง 8 ตำแหน่ง ระบบเชื่อมต่อ Ford Plus Connect ระบบล็อกและปลดล็อกรถยนต์ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมเปิดแอร์ ระบบตรวจสอบสถานะรถยนต์ ระบบแจ้งเตือนสถานะรถยนต์ ระบบแจ้งตำแหน่งรถยนต์ ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัย ถุงลมบริเวณหัวเข่า ระบบช่วยโทรฉุกเฉิน สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าและหลัง กั้งมองหลังขณะถอยจอดรถ ระบบป้องกันล้อล็อก Ambi ABS ระบบกระจายแรงเบรก EVD เบรกมือไฟฟ้า ระบบควบคุมเสถียรภาพการกองทรงตัว ESP ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control พร้อม Electric Brake Booster ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบป้องกันรถพลิกคว่ำล้อม จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเบรก ISOFIX สัญญาณการขโมยและระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะทางอัตโนมัติพร้อมระบบ Stop and Go และระบบควบคุมให้อยู่ในช่องทาง ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ AHH ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินทาง AEB with Pedestrian Detection ระบบเตือนการชนด้านหน้า FCWW with Braking Support ระบบช่วยควบคุมรถให้หลังจากการชน Post Impact Braking ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง Lane Keeping System ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง Lane Departure Warning ระบบตรวจจับรถในจุดบอดและระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอดรถ BSIS with CTA and Braking กล้องมองภาพรอบตัว 360 องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง Reverse Braking Assistance ระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะ Evasive Steer Assistance ระบบควบคุมความเร็วในขณะลงทางชัน Hill Descent Control ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Active Parking Assistance ระบบตรวจเช็คลมยาง Tire Pressure Monitoring System สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทร 0896625545 โทร 0633426446